หมายเลข045อยู่ไหมครับ แถวนี้อยู่ไหม045นับ1 045นับ2 045นับ3รอบเที่ยงนะครับ
กรุณาใส่แมสให้ถูกต้องคือปิดทั้งปากและจมูกนะคะ และงดทุกกิจกรรมที่ต้องดึงแมสลงไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำหรือการดมยาดมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จุดสำคัญของการฉีดวัคซีนในครั้งนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการที่ประชาชนของเกาะสมุยของเราควรจะร่วมกันฉีดให้เกิน70%เพื่อจะได้เกิดสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันหมู่หรือ herd immunity การต่อติดเชื้อระหว่างบุคคลต่อบุคคลก็จะลดลงนะครับทำให้เกาะสมุยของเราจะเป็นเกาะที่เรียกว่าเป็นสีเขียวปราศจากเชื้อนะครับ
เราร่วมมือร่วมใจกันหลายฝ่ายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจิตอาสานะคะแล้วก็หลายภาคส่วน ค่ะเราทำงานกันเป็นหนึ่งทีมเป็นทีมเดียวกัน ขอบคุณจิตอาสาทุกคน ขอบคุณโรงพยาบาล ซึ่งจริงๆโรงพยาบาลนี้สุดยอด คุณพยาบาลคุณหมอ แล้วก็ทุกคนต้องบอกว่า น่าจะเป็นการรวมพลรวมหนึ่งรวมใจของพวกเราชาวสมุย เรามีเป้าหมายว่าพวกเราทำเพื่อคนสมุยแล้วก็ทำเพื่อทุกสิ่งอย่างที่เป็นสมุย
เราทำงานหนักขอให้พวกท่านดูแลกันดีๆคือสวมแมสดูแลนะครับ
นี้ครับ แกงไก่ใส่หน่อเหรียง พร้อมไข่พะโล้ standby จุดโคนพร้าวครับ